วิธีขอสินเชื่อธ.ก.ส.ผ่านแอป BAAC Mobile ขอสินเชื่อธ.ก.ส.ผ่านแอป BAAC Mobile ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ก็ขอสินเชื่อได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ไม่เคยกู้เงิน ธ.ก.ส. ก็สมัครได้ทันที ขอสินเชื่อได้ตลอด 24 ชั่วโมง มีผลิตภัณฑ์สินเชื่อให้เลือกหลากหลาย ยื่นขอสินเชื่อผ่าน BAAC Mobile ปุ๊บ ก็รอเจ้าหน้าที่นัดหมายวันดำเนินการที่สาขาได้เลย ไม่ต้องมาสาขาหลายรอบให้เสียเวลา มาดูวิธีขอสินเชื่อ ธ.ก.ส. ผ่านแอป BAAC Mobile ได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีขอสินเชื่อ ธ.ก.ส. ผ่านแอป BAAC Mobile ขั้นตอนแรกให้เปิดเข้าใช้งานแอป BAAC Mobile ของ ธ.ก.ส. ที่หน้าจอหลักแอป BAAC Mobile ให้เลื่อนหน้าจอหาแบนเนอร์แจ้งความประสงค์ขอสินเชื่อ ธ.ก.ส. เมื่อเจอแล้วให้กดปุ่มคลิกได้เลย หน้าจอจะแสดงข้อความระบบแจ้งความประสงค์ขอสินเชื่อผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลที่ผู้ลงทะเบียนต้องเตรียม 1. บัตรประจำตัวประชาชน 2. ข้อมูลส่วนบุคคลได้แก่ที่อยู่ปัจจุบันอาชีพ 3. เบอร์โทรศัพท์มือถือ จากนั้นให้กดถัดไป กดปุ่มลูกศรเพื่อเลือกโครงการสินเชื่อที่ต้องการ ให้เลือกโครงการสินเชื่อที่ท่านต้องการ ซึ่งจะมีให้เลือกได้แก่ บัตรเกษตรสุขใจ สินเชื่อฟื้นฟูเพื่อประกอบอาชีพลูกค้าพักชำระหนี้ สินเชื่อเงินด่วน สินเชื่อแทนคุณ สินเชื่อคืนถิ่นแรงงานไทยอิสราเอล สินเชื่อพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร หลังจากเลือกเสร็จให้กดปุ่มสมัคร ให้กรอกข้อมูลส่วนตัวได้แก่ ชื่อนามสกุล ที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน อาชีพ รายได้ต่อเดือน ค่าใช้จ่ายต่อเดือน หลักประกัน และวงเงินที่ต้องการขอสินเชื่อ เสร็จแล้วกดถัดไป เลือกสาขาที่สะดวกทำธุรกรรม จากนั้นกดถัดไป ตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าถูกต้องแล้วให้กดลงทะเบียน หน้าจอจะแสดงข้อความท่านได้ลงทะเบียนแล้ว โปรดรอการติดต่อและนัดหมายทางแอปพลิเคชัน BAAC Mobile จากธนาคาร เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีขอสินเชื่อธกส ผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ก็ขอสินเชื่อธกสได้รวดเร็วยิ่งขึ้นผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ไม่เคยกู้เงินธกสก็สมัครได้ทันที สามารถขอสินเชื่อได้ตลอด 24 ชั่วโมง มีผลิตภัณฑ์สินเชื่อให้เลือกหลากหลาย ยื่นขอสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ปุ๊บ ก็รอเจ้าหน้าที่นัดหมายวันดำเนินการที่สาขาได้เลย ไม่ต้องมาสาขาหลายรอบให้เสียเวลา ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ